สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า หรือทัก ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม สี่ สอง แปด สาม ห้า ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับชอบตรงไหนสนใจตรงไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ รายการแรกจะเป็นมีดนะครับ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมนะพี่ใบยาว ห้า นิ้วนะครับ ดูครับใบยาว ห้า นิ้วครับ รวมด้ามน่าจะ แปด นิ้วถึง เก้า นิ้วนะครับ ดูครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะพี่ดูครับ ดูครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับ ดูนะครับ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะพี่ผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับ ผมเอาเก้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ เก้าร้อยบาทนะพี่เป็นมีดหมอนะครับ ใบใหญ่อยู่นะครับ ใบใหญ่อยู่นะครับพี่เอาเก้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะพี่พิมพ์ไข่ปลาล้อมนะครับ เหรียญรูปไข่นะครับ พี่ดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสองนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ พี่เป็นบล็อกสิบขีดนะครับบล็อกสิบขีดนะครับ พี่ดูนะครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ จมูกโด่งๆพี่เนื้อปากก้านะครับ เนื้อปากก้านะครับ พี่ดูนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ สวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่สวยเดิมมากพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะพี่วัดตโนดหลวงนะครับ เป็นหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่พศสองสี่เก้าแปดนะครับพศสองสี่เก้าแปดดูครับ สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เก่าๆเลยนะครับ เนื้อกระไหลทองเก่าๆเลยครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ ดูนะครับ ดูครับพี่สวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับ เหนือทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ ดูครับ สวยเดิมคมชัดมากเลยนะครับ ดูครับจะมีเม็ดผดแล้วก็มีขีดนะครับ เห็นไหมพี่ สวยคมชัดมากนะครับ ดูนะครับ ดูครับเส้นขนแมวนะพี่ วิ่งเต็มเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เป็นพระเปิมลำพูนนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับเป็นอ่าเป็นพระกุนะพี่เป็นพระเปิมนะครับที่ลำพูนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูพี่เก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ ผมเอาห้าร้อยพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเป็น อ่าพระเปิมนะพี่กุลำพูนนะพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระปิดตาครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งพี่ดูนิ้วนะครับคมชัดเลยนะพี่นิ้วคมชัดนะครับ ดูใบหูนะครับคมชัดมากเลยนะครับ ดูนะครับ จะมีตะตะกรุดอยู่ด้านล่างพี่มีตะกรุดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับมีเส้นผมอ่าหลวงพ่อด้วยนะครับมีเส้นผมหลวงพ่อด้วยครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับเจ็ดร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า เป็นพระสมเด็จวัดพับนะครับหรือว่าพระกุวัดพับนะพี่ สวยๆน้ำเดิมเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมเลยครับพี่ เก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ อ่าบางคนก็เรียกพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะพี่บางคนก็เรียกพิมพ์พุงป่องนะพี่เป็นพุงป่องใหญ่นะครับ ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเก่าๆเลยนะครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดครับปีสองพันห้าร้อยนะครับเป็นเหรียญ หัวโตนะครับเนื้อกระไหล่ทองนะครับสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ที่เก็บบัวพี่จะมีอ่าเนื้อเกินอยู่นะครับเห็นนะพี่ ดูครับหน้าตาคมชัดนะครับเป็นเหรียญหัวโตนะครับปีสองพันห้าร้อยนะครับ ดูนะครับ นอนหนูแตกด้วยครับนอนหนูแตกนะครับดูนะครับหน้าตาคมชัดแบบนี้เลยพี่หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยนะครับ ดูครับผมเอาหก ร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ อ่าหลวงพ่อคูณนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับดูนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับรุ่นสองนะครับเนื้อทองแดงลงดำนะครับพี่ดูนะครับจะมีเส้นขีดที่เลขห้าด้วยนะครับเลข ดูนะครับมีเส้นขีดด้วยนะครับ ดูครับที่ออ่างก็มีเส้นขีดนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนพี่จะมีเส้นขีดที่บ่าแล้วมีจานครับ มีจานนะครับดูนะครับ ดูนะครับ หน้าตาคมชัดนะพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่ง หลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อยนะครับ เป็นพระกิ่ง หลวงพ่อโสธรปี สองพันห้าร้อย นะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ ครับเป็นพระกิ่งนะครับ ปี สองพันห้าร้อย สวยๆเดิมๆเลยครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับ กิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะครับ กิ่งดังนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดครับ เป็นหลวงทวดเนื้อว่านนะครับ นะครับสวยๆเดิมๆพี่ปีสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านที่พี่จะมีเส้นขีดที่ศีรษะท่านนะพี่เห็นนะพี่ขีดข้างบนแล้วก็ที่หูนะครับ เห็นนะพี่ ดูครับจะมีขีดที่หูสองฝั่งเลยพี่ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับ ดูครับ เก่าๆเลยนะครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม พิมพ์ เอ นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพิมพ์ เอ ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับพี่ สวยเดิมมากเลยครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เก่าๆเลยครับ เป็นพิมพ์ เอ นะครับโอ้ทันโดดครับ ปีสองสี่แปดสองครับ ดูครับ ดูครับ หูกลางๆเลยพี่หูกลางๆเลยครับ ดูครับ เดิมๆพี่ที่ก้นจะมีจานด้วยครับ ที่ก้นมีจานด้วยครับ ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ ปีหนึ่งศูนย์ครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูครับ หน้าตาคมชัดแบบนี้เลยครับพี่ดูนะครับ นี่ต่อโค้ดอย่างนี้ด้วยนะครับ พี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เลขที่เลขศูนย์นะพี่จะมีขีดเห็นไหมพี่ ด้านในเลขศูนย์เห็นไหมพี่จะมีขีดอยู่ครับ เห็นได้ชัดเลยพี่ดูครับ สวยเดิมมากพี่ สวยเดิมมากเลยครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับ เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นเปตงนะพี่ดูนะครับ เป็นอ่าผมดูเป็นเนื้อนวะพี่ผมดูเป็นเนื้อนวะโลหะนะพี่ดูนะครับ มียาและขัดแดงๆพี่ยาขัดแดงๆเลยครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ เลขโค้ดแปดสามสี่นะครับเลขโค้ดแปดสามสี่นะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกันนะครับพิมพ์เส้นตองนะพี่เนื้อกระไหลทองนะพี่ดูนะครับปศสองสี่หกเก้านะครับปศสองสี่หกเก้านะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์เส้นตองนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่ง สวยๆเดิมๆพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมนะครับเนื้อนวะก้นเงินนะพี่เนื้อนวะก้นเงินต่อโค้ดศาลานะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เป็นพระกิ่งนะพี่หลวงปู่ทิมพี่ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อโค้ดชัดเจนเลยนะครับ ผมเอา หกร้อยบาทนะครับกิ่งดังฟังชัดนะพี่ กิ่งดังฟังชัดเลยพี่เอาหกร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อกวยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะครับพี่ปีศูนย์สี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดู หน้าตาคมชัดแบบนี้นะพี่มีจานนะครับดูนะครับมีจานครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ วอแหวนมีเนื้อเกินนะพี่วอแหวนมีเนื้อเกินนะครับองห่วงเหมือนพี่ปิ้งเกาะสโลปิ้นนะพี่เดี๋ยวดูขอบนะครับ ดูนะครับ เหรียญหนานะครับเหรียญจะหนานะครับ ดูนะครับจะมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่ดูนะครับจะมีตัวตัดระหว่างหัวเข่าหลวงพ่อด้วยนะครับ รายการนี้ผมเอา เท่าไหร่เอาไป เจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญ หลวงพ่อแก้วนะครับ สวยๆเดิมๆเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ เป็นหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยพศสองสี่ห้าเก้านะครับสองสี่ห้าเก้านะครับดูนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองสวยๆเดิมๆนะพี่เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นอ่าพระ รูปหล่อนะพี่หลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ปีหนึ่งแปดนะครับตอกตัวทอด้านหลังเลยครับตอกตัวทอด้านหลังด้วยนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อกวยพี่ปีสิบห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปีสิบห้านะครับรุ่นนโมตาบอดนะครับ ดูครับสสองห้าหนึ่งห้านะครับดูว่าจะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่สอเสือจะมีขีดด้วยนะครับ ดูครับพื้นเหรียญก็จะมีเส้นขนแมววิ่งเต็มเลยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นนโมตาบอดปีสิบห้านะครับสวยๆน้ำเดิมแบบนี้พี่สวยๆน้ำเดิมแบบนี้เลยครับ ผมเอา หกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับปีสองสี่หกศูนย์ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับดูนะครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยนะครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระกุวัดพับนะพี่ ดูนะครับเป็นพิมพ์ยืนนะพี่หรือว่าพิมพ์วันทาพี่ดูนะครับสวยเลยครับสวยเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับเป็นพระกุวัดพับนะพี่เนื้อแบบเก่ามากเลยครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยพี่ดูครับ ดูครับผมเอา หกร้อยบาทพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่า อันนี้เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะพี่เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับองค์เล็กๆจิ๋วแต่แจ๋วนะพี่ผมเอา สี่ร้อยบาทพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับรุ่นสร้างบารมีครับปีหนึ่งเก้านะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับพี่เดี๋ยวตีกล้องให้ชมนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงลงดำนะครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับดูครับหน้าตานะครับ คมชัดเลยครับหน้าตาคมชัดมีจานนะครับ มีจานนะครับดูนะครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ มีจานหน้าหลังนะครับมีจานหน้าหลังครับเราจะมีเส้นขีดครับระหว่างเลขแปดกับเลขสองครับเราจะมีเส้นตรงนี้นะครับ ดูครับรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพศสองสี่หกห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพศสองสี่หกห้าดูครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองครับ ดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมนะครับ ดูครับเป็นเหรียญขอบกระบอกหูเชื่อมนะครับดูนะครับ ดูนะครับ บล็อกโมขาดนะครับโมไม่เต็มนะครับดูนะครับโมขาดนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆครับเป็นเหรียญขอบเขาบอกหูเชื่อมนะครับพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่ารูปหล่อหลวงปู่ศรีรุ่นสองนะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมดูเป็นเนื้อนวะนะพี่ ดูครับผมดูเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆต่อโค้ดเลขสองนะครับดูนะครับเก่าๆเลยพี่เก่าๆเลยครับดูนะครับเป็นหลวงปู่ศรีรุ่นสองนะพี่รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวด ปีศูนย์ห้าครับหลังหนังสือมีเสาอากาศนะครับ ดูครับหลังหนังสือนะครับ ดูครับมีเสาอากาศนะพี่คมชัดพี่แล้วก็มี เส้นขนแมวเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆดูนะครับ สวยเดิมมากพี่หน้าตาคมชัดเลยครับหน้าตาคมชัดเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ บล็อกวงเดือนนะครับบล็อกวงเดือนนะครับที่ พี่ตามจีวรตามอะไรจะจะมีเส้นขนแมวเป็นวงเดือนด้วยนะครับพี่ ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเต่านะพี่อันนี้จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะพี่เป็นเต่าหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะพี่สวยๆน้ำเดิมแบบนี้เลยครับ ดูครับสวยๆน้ำเดิมเลยนะครับ ดูครับสวยๆน้ำเดิมพี่ผมเอา ห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลังยันสี่รุ่นแรกนะครับพศสองสี่หกเจ็ดนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเนื้อกระไหลทองนะครับหลังยันสีนะครับ ดูนะครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่ผมเอา เอ่อ หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทิมนะครับวัดแม่น้ำคูเก่าครับพี่รุ่นอรหันต์นะครับดูนะครับเนื้อทองแดงลงดำนะพี่ดูนะครับจะมีเส้นขีดนะครับเห็นนะพี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ รุ่นอรหันต์นะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูขอบนะพี่ ครับดูด้านหน้านะครับ ดูนะครับ ผมเอา หกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรเหรียญหูเชื่อมด้วยนะครับ ดูนะครับ พศสองสี่หกแปดนะครับพศสองสี่หกแปดนะครับ เอาหกร้อยบาทพี่เอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อปานครับพิมพ์ไก่หางพวงครับเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงครับดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ เป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวงครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระหลวงพ่อจงครับรุ่นแรกครับปีพศสองสี่แปดห้าเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ดูครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับพศสองสี่หกห้านะครับสวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ดูนะครับเป็นเหรียญระฆังปีหนึ่งหกนะครับ เป็นเหรียญระฆังปีหนึ่งหกนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกครับจะมีเส้นขีดตรงนี้ด้วยนะครับดูนะครับสวยๆน้ำเดิมนะพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับจะมีเส้นเหมือนเสาอากาศวิ่งขึ้นนะพี่ที่บ่าขึ้นไปหาขอบเหรียญ เลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับพศสองสี่หกศูนย์นะครับดูนะครับ ดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยครับผมเอา หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่ ดูครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่ผงพายอุมานนะพี่ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับพี่ดูนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆเลยครับพี่ดูนะครับ ดูครับรายการนี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมพิมพ์เล็กนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับเป็นหลวงพ่อทวดครับปีศูนย์ห้านะครับพิมพ์ เอ นะครับดูนะครับ สวยเดิมแบบนี้พี่สวยเดิมแบบนี้เลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับรายการนี้ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นหลวงพ่อทวดปีศูนย์ห้าพิมพ์ เอ นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่งก้นถ้วยนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ เก่าๆเลยพี่เก่าๆนะครับกิ่งดังนะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เอาหกร้อยบาทนะครับเอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกครับเป็นเหรียญเสมาหลังพระพุทธรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ ดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับสวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เสมาหลังพระพุทธรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูครับ ดูครับจะมีเส้นขีดที่หูด้วยนะครับพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อ่าเหรียญไอ้รูปหล่อครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพี่อันนี้เป็นรุ่นเพดานโบสถ์นะพี่เป็นรุ่นเพดานโบสถ์เนื้อบักก้าพี่ดูนะครับสวยพี่สวยเดิมเลยพี่แต่หน้าตาจะอ่าเหมือนจะโดนอะไรมากระแทกหน่อยๆนะพี่ดูนะพี่นะพี่ องค์จริงสวยนะพี่องค์จริงสวยนะพี่เอาห้าร้อยพอนะพี่ ครับเอาห้าร้อยบาทนะครับสวยมากพี่ดูนะครับ ฐานเป็นเหลี่ยมด้วยนะพี่ดูนะครับสวยเลยนะครับมีจานนะครับมีจานที่ก้นด้วยนะครับ รายการนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรอดนะพี่เป็นพระรอดกุมหาวันนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับเป็นพระรอดกุมหาวันสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่เก่าๆเลยครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับ ดูเส้นน้ำตกเลยดูเส้นน้ำตกพี่ดูครับเห็นไหมพี่คมๆเลยพี่คมๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะพี่เหรียญหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยพี่ผมเอา เจ็ดร้อยบาทนะครับเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะพี่พระแหวกม่านหลวงพ่อกวยสภาพใช้นะพี่องค์นี้ใช้มาเยอะนะพี่เอาสี่ร้อยพอพี่เป็นพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยด้านหลังจะมีรูปปลาดุกนะพี่ ด้านหลังจะมีรูปปลาดุกนะพี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับสภาพใช้นะครับ รายการต่อมาพี่แถวสุดท้ายแล้วพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับ ดูครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับสวยๆน้ำเดิมพี่จะมีเนื้อเกินตรงนี้ด้วยพี่เห็นไหมพี่ ระหว่างแก้มระหว่างหูนะพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดเลยพี่ยอยักษ์ก็จะมีเนื้อเกินเห็นไหมครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมดูขอบนะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขีดนะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่ ปีหนึ่งสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวปีหนึ่งสามเอา หกร้อยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญอ่าไอ้รูปหล่อพี่ขอโทษทีครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมรุ่นแรกพิมพ์นิ้วกระดกนะครับ ดูครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกสวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยพี่ ดูครับจะมีเหมือนอ่าปาดคล้ายๆวงเดือนอยู่ที่ก้นด้วยนะพี่ผมเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระร่วงนะพี่อันนี้จะเป็นพระร่วงรางปืนนะพี่เก่าๆแบบนี้เลยครับเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ดูนะครับสวยเดิมพี่ดูครับ ดูครับ สวยเดิมเลยพี่ขึ้นสนิมเลยพี่ขึ้นสนิมแดงเลยครับดูครับ ดูครับผมเอา เจ็ดร้อยบาทพี่ผมเอาเจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นพระร่วงรางปืนนะครับเก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่นาคนะพี่วัดห้วยจระเข้นะครับพิมพ์หูกระต่ายนะพี่เอา เอาห้าร้อยบาทพี่เอาห้าร้อยนะครับพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระปิดตาพี่มีจานนะพี่มีจานที่องค์พระนะครับดูครับเห็นอยู่นะครับ ถ้าดูองค์จริงก็จะเห็นชัดเลยนะครับดูครับมีจานนะพี่ เอาห้าร้อยพี่ รายการต่อมาพี่เป็นจอบนะครับเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้าวัดบางคลานนะพี่องค์นี้ไม่ได้ตัดปีกนะครับดูนะครับ สภาพสวยเดิมเลยพี่ไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับดูนะครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับดูมีเส้นขีดเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระมเหสวนพิมพ์สองหน้านะครับ หลวงพ่อโป้ยนะพี่วัดมะนาวนะพี่ ดูนะครับเป็นหลวงพ่อโป้ยวัดมะนาวนะพี่ดูนะครับพิมพ์สองหน้านะเป็นพระมเหสวนเก่าๆเลยนะพี่ ดูนะครับ ดูนะครับพี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ รายการนี้ผมเอา ห้าร้อยบาทพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นอ่าพระชัยวัฒน์นะพี่เป็นพระชัยวัฒน์นะพี่ ดูนะพี่เป็นพระชัยวัฒน์พิมพ์ต้อนะพี่ ปีสองสี่แปดสี่นะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่วัดสุทัศน์นะพี่ เก่าๆเลยนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ผมเอาห้าร้อยบาทนะครับผมเอาห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็น พระพรหมสี่หน้าหลวงพ่ออีนะครับเก่าๆแบบนี้เลยพี่เอาห้าร้อยนะครับ ครับเอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระพรหมสี่หน้าหลวงพ่ออีนะครับอันนี้เขาเรียกเนื้อเมฆพัดใช่ไหมพี่ เมฆพัดหรือเมฆสิทธิ์นะครับ ได้เป็นเมฆพัดนะพี่เอาห้าร้อยนะครับรายการต่อมาเป็นเป็นพระปิดตานะครับพี่ดูนะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์หลังแบบนะครับดูนะครับ หลวงพ่อแก้วนะพี่เอาหกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระเนื้อผงแม่ชีบุญเรือนนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นพระแม่ชีบุญเรือนสวยๆเดิมๆเลยครับดูครับเขาเรียกว่าพิมพ์พุทโธน้อยนะพี่ผมเอา หกร้อยบาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญสลุนะครับหลวงพ่อกันนะพี่วัดพญาตนะครับพศสองสี่หก เก้านะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็นพิมพ์ฉลุนะพี่พิมพ์ฉลุแบบนี้เก่าๆเลยครับดูครับเก่าๆเลยพี่ดูนะครับดูขอบนะครับน่าจะเป็นขอบกระบอกเลยนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูด้านหลังนะครับ ดูนะครับ ผมเอา หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทนะครับรายการต่อมารายการสุดท้ายนะพี่เป็น พระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่พศสองสี่แปดห้านะครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา ห้าร้อยพอพี่เอาห้าร้อยครับ ดูครับ เขาเรียกพิมพ์ต้อใช่ไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนนะพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนเลยครับเก่าๆเลยพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับ อ่าหมดแล้วพี่พี่ท่านใดสนใจรายการไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้ครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม